สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณีตอนที่ 15 ตอนสินสมุทรโดยสารเรือโจรสลัง คลิปที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวถึงสินสมุทรบุญนางยักษ์ กำลังรักพระธิดามาลสี เมื่อเรือแตกแบกมาในวารี ไม่มีที่หยุดหย่อนจนอ่อนแรง ถึงเกียรติวันเกียรติคืนที่ขึ้นชัด นางกษัตริย์โศกสันเพราะกันแสง เห็นมัจฉาปลาไล่ขึ้นไหว้แสง ยิ่งสยงสยองเกล้าเยาวมาน จึงว่าพ่อสินสมุทรสุดสวัสด เหนื่อยอนาถนักหนาน่าสงสาร จงวางแม่เสียในวนชนละทาน เลี่ยงคิดอ่านตามติดพระบิดร สินสมุทรสุดเหนื่อยด้วยเหนื่อยล้า สู้อุตสาห์ทรงกายสายสมร ได้ตอบคำล่ำว่าด้วยอาวรณ์ แม่ม่วยมอนก็จะม่วยเสียด้วยกัน ลูกหมายเหมือนชนละนีเป็นที่ยิ่ง ไม่ทอดทิ้งมารดาให้อาสัน อันกำลังยังไปได้อีกวัน อย่าทรงกันแสงนัก จงหักใจ นางฟังคำซ้ำสวัสดราชโอรส ยิ่งกำสดสุดจะฝืนสะอื้นให้ กุมาลาพาไหว้ใกล้ๆไป เห็นเกาะใหญ่ยินดีค่อยมีแรง อุตสาห์รีบถีบเข้าถึงเขาหลวง พอรับดวงสุริยนต์ไม่เห็นแสง หนอระดินสินสมุทรก็สุดแรง ถึงที่แห้งเสือกซบสลบไป ฝ่ายสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ เห็นหนอกษัตริย์นิ่งอนาถไม่หวาดไหว เข้ากอดแอบแนบอก ด้วยตกใจ ลำพิไลเรียกพลางในกลางคืน สินสมุทรสุดสวัสดของแม่เอ๋ย ฉะไหนเลยลูกยาไม่ฝ่าฝืน แม่ปลอบเจ้าเท่าไร ก็ไม่ฟื้น พางสะอื้นอ่อนองค์ทรงโสจี จะหาไหนได้เหมือนพ่อเพื่อนยาก สู้ลำบากแบกมา พามาละสี ไม่ม้วยมอดรอดมาในวารี จนถึงที่หยุดแล้ว เกี่ยวแก้วตา ควรหรือพ่อหนอนาถ มาขาดจิต สิ้นชีวิตสิ้นชาติวาสนา ให้แม่อยู่ผู้เดียวเปลี่ยววิญญา อนิจจาเจ้าไม่สั่งแม่บ้างเลย มาทอดกายวายวางอยู่กลางหาด ไม่มีอาจอุ่นอ่อนที่นอนขเนย ละคลายคันขวัญใจเจ้าไม่เคย คุณพ่อเอ๋ยอนิจจาน่าปราณี นางสอดกรซ่อนเกียรติ ขึ้นประทับ ดังจะดับชีวามาลสี แสนวิโยคโศกสันพันทวี วิสัญญีภาพนิ่งไม่ตีงกาย จะเยือกเย็นเส้นหญ้าลูกขาเขา สงัดเหงาเงียบเสียงสำเนียงหาย จันกระจ่างพลางพื้นโพลยมพลาย เรไรรายร้องเลียงล่อง ทั้งรองใน แก้วแก้วจักจั่นสนั่นสนอ เสียงบรรเทาะดนตรีปีชไหน นำข้างพรมลมพาสุมาลัย เย็นละรื่นชื่นใจพระเทพิน นางฟื้นองค์ทรงกายกระหายหิว ให้วิววิวหวาดไหวหรือไทยทวิน พาลุมาศ พลาดเยี่ยมเหลี่ยมเมคิน นางปลูกศิลสมุดไม่ไหวกายา ดูลูกรัก พักเผือด เลือดสลด แสนรันทดแทบชีวังจะสังขา ด้วยความรักลูกเลี้ยงเพียงชีวา เฝ้าโศกากอดไว้ไม่ไกลกัน ประหลาดเหลือเนื้อพ่อยังอ่อนอุ่นอ่อน หรืออดนอนนิทราไม่อาสัน นางยกกรอนวอนไหว ไทยเทวัน ทุกช่องชั้น ชกามาวจร ที่ขึ้นล่องท่องทะเล ทุกเทเวศ ทุกเขาเขต เขาเขินเนินสิงขอน แม่นพระหน่อบอดินนรินทร จะม้วยมอนมรณานี่คลาไล ชีวิตข้าอยากให้รอดจงมอดม้วย ขอตายด้วยลูกรักที่ตักใส แม่นบุญหลังยังจะรอดตลอดไป ขอจงให้ลูกน้อยคลาคล้อยคลาย พอขาดคำลำพันอธิษฐาน พระกุมารฟื้นสมอารมณ์หมาย นางนวดเค้นเส้นสอหนอนาราย ล่องเรียกสายสวัสดพลาง ไม่วางใจ ฝ่ายพระหน่อ บพิตรอดิศร หิวหาวนอนเหนื่อยซบสลบสลาย ต้องน้ำข้างกลางคืนชื่นฤทัย จึงกลับได้สมปดี ค่อยมีแรง ลืมพระเนตรเห็นองค์นางนงลักษ์ เฝ้าฟูมฟักนวดเฟ้น แล้วกันแสง เหมือนแม่ลูกผูกจิตไม่คิดแคลง อุตส่าห์แข็งคืนอารมณ์บังคมคัน จึงทูลว่าข้าน้อยนี่ม้อยหลับ เปรียบเหมือนกับ กายาจะอาสัน พระมารดามาด้วยได้ช่วยกัน หาไม่วันนี่เห็นไม่เป็นตัว นางตอบ ฟังตอบปลอบประโลมพระลูกน้อย แม่ได้พลอย พึ่งบุญพ่อทูลหัว สารพัดศัตรูไม่สู้กลัว ไม่รอดตัว มาถึงเกาะพระโอรส เจ้าม้วยมอดวอดวายจะตายด้วย เป็นเพื่อนม้วยมรณาให้ปรากฏ พ่อกลับคืนฟื้นพ้น ที่วงคต ค่อยเปื้องปลด ทุกทนของชนนี พระหน่อไทยได้สดับอภิวาท ยิ่งรักราชธิดามาลสี จึงเชิญนางย่างเยื่องขึ้นคีรี ให้อยู่ที่เงื่อมผาศิลาลาย แล้วเที่ยวไปในเกาะเสาะลูกไม้ เก็บได้ใส่ห่อผ้ามาถวาย นางเสวยส้มสุกกับลูกชาย ค่อยเหือดหายหิวโหยที่โรยลา บัดนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ